พิรณีนี่สิคะโสดจริงอะไรจริงค่ะอืม
ครับ อือหือแล้วปอทฤษฎีล่ะครับ ไปดูซิว่าข่าวลือเรื่องงานแต่งงานจริงหรือเปล่า
แม้จะปลูกต้นรักกับแฟนสาวนอกวงการมานานถึง สี่ ปีแล้วนะคะ แต่หนุ่มปอทฤษฎีก็ออกปากซะให้แฟนคลับหมดลุ้น ว่าตนยังไม่คิดไกลถึงขั้นจะมีข่าวดีลั่นระฆังวิวาห์ในเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
อย่ามาลุ้นสินี่ชีวิตผมนะแต่ผมเลือกเอง ถ้าผมแต่งเมื่อไหร่ผมบอกแน่นอนครับ ผมว่าชีวิตแต่มันไม่ได้มาจบแค่ตรงเรื่องนี้หรอกครับ อยู่ด้วยกัน แล้วก็ทำสิ่งดีๆ ผมว่ามันน่าจะโอเคกว่า ถ้ามีไม่ต้องห่วงผมแจ้งแน่ครับ ผมเอาซองทุกคนแน่ๆไม่ต้อง
ต่างกับนางเอกร่วมช่องที่หัวใจไร้รักอย่างสาวแมทภีรนีย์ค่ะ ที่ออกปากย้ำว่าโสดสนิทจริงๆ เพราะไม่มีหนุ่มคนไหนมาขายขนมจีบตนซ่ากับคน แต่สวยๆอย่างสาวแมทมีหรือจะแคร์เพราะตอนนี้เธอก็ยังไม่รีบร้อนหาใครมาผูกมัดตัวเองเช่นกันค่ะ
คงต้องถึงวันที่จริงจังหรือว่าจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยมั้งตอนตอนนี้ยังเด็กอยู่เลยค่ะ ยังอันดับหนึ่งตอนนี้คืองาน อันดับสองก็ถ้าว่างก็พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าตอนนี้รักไม่ยุ่งขอมุ่ง make money ถ่ายละครที่มีอยู่สองเรื่องรวดดีกว่าค่ะ
ส่วนช่วงหน้านะคะ ยังมีข่าวบันเทิงรอคุณอยู่อีกเพียบ